สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกสายไหมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกสายไหมของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นดอกที่มีริบบิ้นสลับกัน2สีนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นตาละคังค่ะ เป็นเบอร์2 ตัดมาสีชมพูก่อนนะคะ 4เส้นความยาวอยู่ที่ 25 เซนติเมตรและสีขาวนะคะ 4เส้นความยาวก็อยู่ที่ 15 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง4เส้นข้ามมาตัดปลายให้แหลมเพื่อสะดวกในการลอดช่อง แล้วก็รวบริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ จะพับลงมา 10 เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้ก็บีบๆนะคะ จะได้ด้านสั้นและก็ด้านยาวค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐาน4กัน โดยหยิบริบบิ้นออกมา2เส้นนะคะ เอาเส้นที่สั้นไว้ด้านหน้าแบบนี้ ใช้เส้นนี้ค่ะ เส้นที่2คล้องไปที่เส้นแรกซ้ายมือ ต่อไปนะคะ เส้นที่3จะมาคล้องเส้นที่2แบบนี้ค่ะ เส้นที่4จะนำมาลอดนะคะ ช่องแรกค่ะ เราก็จะลอดไปทางซ้ายมือแบบนี้ แล้วก็กางริบบิ้นออกค่ะ ล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3นะคะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4แบบนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นนะคะ เราก็จะนำเอาเหรียญบาทค่ะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น และให้ดูนะคะ ริบบิ้นของเราจะเป็นคู่ๆค่ะ เราจะใช้เส้นที่สั้นด้านหน้านะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือนี้พับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างค่ะ พับขึ้นข้างบน แล้วก็เส้นซ้ายมือค่ะ เราก็จะนำมาลอดที่ช่องนี้นะคะ เป็นการล็อกริบบิ้นดึงให้กระชับค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะพลิกริบบิ้นมาด้านนี้ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้ง4ด้านนะคะ เราก็จะนำมาลอดช่องแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลอดแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้าน พอครบทั้ง4ด้านนะคะ ดึงให้กระชับ จากนั้นก็จะพลิกริบบิ้นมาด้านนี้นะคะ เพื่อเริ่มต้นในการพับดอกไม้กัน จะเริ่มจากเส้นข้างบนค่ะ พับไปด้านหลังนะคะ ไปทางขวามือ พับลงมาข้างล่างค่ะ และใช้ปลายของเขานะคะ โค้งไปด้านหลังอย่างนี้ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องด้านข้างของเขาค่ะ ปลายของเขาก็จะมาออกด้านบน ทีนี้ดึงนะคะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ด้านบนเล็กๆนะคะ เส้นที่2ก็เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพับแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนหมด เดี๋ยวเราก็จะนำเอาริบบิ้นที่เราเตรียมเอาไว้4เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ 20 เซนติเมตรค่ะ มาตัดปลายให้แหลมด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งไม่ต้องตัดค่ะ นี่ค่ะ ตัดเป็นปลายแหลมแบบนี้ จากนั้นนะคะก็ใช้ปลายที่ไม่ได้ตัดค่ะ มาเสียบไว้กับริบบิ้น เราจะเสียบเส้นนี้นะคะ เอาริบบิ้นข้างบนลงมาแล้วก็เสียบไปข้างหลังของเขาค่ะ ก็จะได้เป็นเส้นคู่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้ง4คู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบด้านในกันค่ะ โดยจะ พับริบบิ้น ทั้งคู่นะคะ ข้างบนเนี่ยลงมา แล้วจะใช้ริบบิ้น สีชมพูนะคะ ข้างซ้ายคือเส้นนี้ ดึงมาข้างหน้า และพับลงค่ะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องด้านหลังของริบบิ้นที่เราพับลงมานะคะ ทีนี้ให้ดึงข้างล่างนะคะ ให้มองดูด้วยว่ามันจะมีริบบิ้นสีขาวอยู่ตรงนี้ ให้เราเอานิ้วนะคะ นิ้วโป้งดันเอาไว้ ไม่ให้ ริบบิ้นสีขาวลงมานะคะ เนี่ย ถ้าเกิดเราดันไม่ดีนะคะ ริบบิ้นสีขาวเขาจะลงมาด้วย พยายามดันขึ้นไปค่ะ ดึงแค่สีชมพูเท่านั้นนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ต่อไปค่ะเหมือนเดิม เอาด้านนี้ลงมาแล้วใช้สีชมพูเส้นข้างบนนะคะ เส้นข้างหน้า แล้วก็พับลงมา แล้วก็เสียบเข้ากับช่อง และ ตรงนี้ให้ระวังเส้นสีขาว เอานิ้วโป้งดันไว้ค่ะ แล้วก็ ดึงแค่สีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำ แบบนี้นะคะ ที่เป็นสีชมพูค่ะ ให้ครบทั้ง4ด้าน ตอนนี้เราก็ทำกลีบสีชมพูนะคะ ครบทั้ง4ด้านแล้วก็มาจัดให้เขาเท่าๆกันค่ะ นี่ค่ะ จัดให้เขามีความเท่ากันเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะทำเส้นสีขาวกันค่ะ โดยจะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือนี้นะคะ พับริบบิ้นโค้งมาด้านหน้าแล้วเสียบเข้าไปใน ช่องของเขาค่ะ นี่นะคะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงนี้ แล้วอย่าลืมค่ะ ให้เอานิ้วโป้งซ้ายนะคะ ดัน เห็นไหมคะ ดันตัวข้างใน ถ้าเกิดว่าไม่ดันเขาก็จะหลุดออกมานะคะ อีกทีนะคะ เสียบเข้าไปแล้วเอานิ้วโป้งซ้ายนะคะ จับดัน ตัวปลายของเขาแล้วดึงตรงนี้ลงมา ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ เราก็จะได้กลีบที่ซ้อนสลับสีกันแล้วนะคะ เป็นสีชมพูแล้วก็สีขาว เดี๋ยวเราก็มาค่อยๆจัดสีขาวให้สวยงาม ดึงมาให้สวยค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวก็ทำกลีบอีกชั้นหนึ่งใช้สีขาวนะคะ โค้งมาด้านหน้า แล้วเสียบเข้ากับ ช่องข้างหลังของกลีบด้านบนค่ะ นี่นะคะ ปลายก็จะมาอยู่ตรงนี้ก็ดึงเลย นะคะ เราก็ทำแบบนี้ค่ะไปให้ครบทั้ง4ด้านเช่นเดิม ตอนนี้เราก็ทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ เราก็มาจัดกลีบค่ะ จัดได้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ ดูว่ากลีบไหนที่มันไม่สวยนะคะ เล็กเกินไปหรือใหญ่เกินไปให้เรามาจัดตอนนี้นะคะ จัดให้สวยงามเลยค่ะ พอเราดูว่าสวยงามเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเอากรรไกรนะคะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด เราก็ได้ดอกสายไหมนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่น่ารักมากๆเลย สลับสีขาวแล้วก็สีชมพูค่ะ และให้ดูนะคะ ตรงกลางของเขาค่ะ ก็จะเป็นหลุมลึกๆนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถใส่เกสรได้ค่ะ จะใช้ลูกปัดหรืออะไรก็ได้ใส่ลงไป เพิ่มความสวยงามให้ได้ด้วยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกสายไหมของเรา